ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปที่แล้วที่ผมได้ ทำการรีวิวเกี่ยวกับร้านที่เขาทำการลด หรือว่าตัดราคารถลงนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ก็มีคนสอบถามเหลือเกินนะครับ ว่าราคามันไม่ครบมันไม่ละเอียดอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็มารีวิวซ้ำให้ดูนะครับสำหรับใครที่สอบถามเพิ่มเติมมานะครับ อย่างเช่นคันนี้นะฮะก็คือ Civic ตัวท็อปนะครับปี 2010 นะครับ ราคาเดิมนะครับ 335,000 บาทนะครับ ราคาใหม่ปรับลงนะครับอยู่ที่ 290,000นะครับ ประมาณนั้นนะฮะถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับปรับราคาลงมาแล้วเหลือ 200,000นะครับ90,000 บาทนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็สภาพพร้อมใช้งานนะครับครบๆสีภายนอกดูดีนะครับ ภายในดูดีมากๆนะครับ เดิมจัดๆคันนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ story ของคันนี้คือ เป็นรถที่ออกมาแล้วใช้งานน้อยมากนะครับ แล้วเจ้าของก็ซื้อไว้เป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ขายไม่ออกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็อยู่นิ่งๆอยู่เงี้ยนะครับ รถใช้งานมาหลักหมื่นโลนะครับ แล้วก็การันตีไมล์แท้นะคันนี้คอนโซลหน้าสวยๆตามนี้เลยนะครับ ภายในก็ประมาณนี้ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไฟแนนซ์จัดเกิน 300,000 แน่นอนนะครับประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับ ที่ไฟแนนซ์จัดได้สุดๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับคันนี้นะ ย้ำนะครับไมล์แท้นะครับ รถคันนี้ใช้งานมาแค่ไม่ถึง 70,000 โลนะครับ ออกศูนย์มือเดียวเลยนะครับป้ายเดิมมือเดียวนะครับการันตีได้นะครับว่าเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ รถค่อนข้างสวย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคันนี้ถ้าใครสนใจอยู่เนี่ยฮะประมาณนี้สภาพครบๆจะมีตำหนิอยู่ที่เดียวนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับที่ฟิล์มมันลอกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีคอนโซลที่ถลอกทางด้านนี้นิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็ มาไม่ได้มีอะไรนะคอนโซลจะบวมๆนิดหน่อยฝั่งนี้ นอกนั้นก็เดิมๆนะครับรถใช้งานน้อยแต่ว่าเน้นจอดนะครับ จอดจนแทบจะแบบ เรียกว่าเกือบจะเก่าแล้วนะครับช่วงล่างยังดูดีนะครับ ทุกอย่างก็โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ย้ำนะครับ 290,000 บาท ราคาปรับแล้ว ถูกแพงยังไงก็ลองไปคิดนะครับ แล้วก็คำนวณกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนผมก็จะรีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปดูคันถัดไปครับ ก็อีกหนึ่งคันนะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ก็คือตัว Honda นะครับ CRV ตัว EL นะครับ 2.4 เครื่องดอทนะครับคันนี้ปรับราคาลงมาเหลือ 370,000 ส่วนตัวผมมองว่าราคายังสูงอยู่เนาะถ้าปรับมาแล้วมันควรจะอยู่มาสัก 300,000 ไม่ประมาณ 350,000 ต้องไม่เกินนั้นนะครับที่ปรับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคัน ก็อยู่ที่พิจารณานะครับ อีกอย่างหนึ่งรถวิ่งน้อยคันนี้ใช้งานมาแค่ 80,000 โลเองนะครับเป็นรถเดิมนะครับรถศูนย์ป้ายแดงนะครับมือเดียวเลย เจ้าของก็แนะนำมาประมาณนั้นนะครับ ถ้ามองจากราคา 370,000นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานมาประมาณนี้ก็ อยู่ในเกณฑ์ลองเอาไปคิดพิจารณาดูนะครับ รถวิ่งไม่เยอะไม่ถึงแสนโลนะครับ แต่ว่าราคาก็อย่างที่บอกนะครับ 370,000 ถ้าเกิดอยู่สัก 350,000 อันนี้ครับน่าสนเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะสำหรับใครคิดเห็นยังไงคิดต่างยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สอบถามเข้ามาก็คือตัว Honda CRV นะครับโฉม EL ประมาณนี้นะครับ เป็นตัวขับ 4 ออโต้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับภายในนะครับก็ประมาณนี้เลยครบๆรถวิ่งมาแค่ 80,000 โลเองนะครับคันนี้ นะฮะเบาะด้านหน้านะครับแล้วรวมไปถึงด้านหลังนะครับก็ยัง ดูดีนะครับพร้อมใช้งานนะครับอาจจะมีรอยยับแตกลายงานนิดหน่อยนะครับก็เป็นธรรมดาเนาะ ตัวนี้ค่อนข้างครบนะฟังก์ชันออปชันนะครับเป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ มีฮีเตอร์นะครับ ฟังก์ชันดูค่อนข้างล้ำนะในยุคนั้นแล้วก็เกียร์นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับที่มีปุ่มขับ4นะครับสำหรับตัวนี้โดยปกติตรงนี้นะครับมันจะเป็น overdrive นะครับสำหรับไว้ change เกียร์ประมาณนั้นแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวระบบปรับขับ2ขับ4ประมาณนั้นนะครับก็นี่เลยตามนี้เลยครบๆก็อยู่ที่พิจารณาเนาะผมก็รีวิวเป็นกลางๆประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปดูคันถัดไปครับถัดมานะครับก็จะเป็น Vios นะครับโฉมปีรุ่นใหม่นะครับตัวนี้เป็นปี 2013 เนาะ ราคาเดิมนะ 340,000 303,000 304,000ประมาณนี้นะครับราคาปรับใหม่นะครับไม่ถึง 320,000 ลดลงมาหน่อยหนึ่งนะประมาณตีกลมๆไปก่อนเนาะ 320,000 แต่ว่าเจ้าของแจ้งว่าไม่ถึงแน่นอนนะครับอยู่ประมาณ31กว่าๆประมาณนั้นนะครับสภาพดูดีนะครับใช้งานมาแล้ว 140,000 โลคันนี้ภายนอกดูสวยนะครับก็จะประมาณนี้เลยเป็นตัว E นะครับสำหรับคันนี้ ก็จะประมาณนี้นะที่สอบถามเข้ามานะครับ ภายในก็ดูดีนะคันนี้ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ นี่เลยนะครับภายใน เป็นตัว E ดูดีนะครับดูครบดีนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเนาะ ค่อนข้างดูสวยนะครับภายในยังดูใหม่อยู่เลยนะครับเป็นรถ มือเดียวเหมือนกันนะครับคันนี้ผู้หญิงใช้งานนะ maintenance ศูนย์ตลอดนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าใช้งานมา 140,000 โล นะครับ สำหรับราคาคันนี้นะครับที่ปรับมาแล้วเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะครับประมาณหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าถูกกว่าราคาท้องตลาดนิดหน่อยเพราะว่าราคาท้องตลาดนะครับคันนี้ยัง อย่างถูกสุดตอนนี้ก็ 280,000เนาะนะครับแล้วก็อย่างแพงสุดประมาณ 340,000 350,000นะครับในโฉมตัวนี้นะครับสำหรับคันนี้อยู่ในเกณฑ์ราคากลางๆเนาะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ต้นบวกลบนิดหน่อยประมาณนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรถประเภทแบบนี้นะครับอยู่ที่แหล่งที่มาของรถเขาด้วยนะครับว่าแหล่งที่มาเป็นรถประเภทไหนนะครับผ่านมาแล้วกี่มือใช้งานมาหนักไหมมากน้อยขนาดไหนนะครับก็เอามาเปรียบเทียบได้นะครับกับราคาทั่วไปเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยในบางร้านบางที่นะครับขายกันก็ไม่ถึง 300,000 ก็มีนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับอยู่ที่แหล่งที่มาด้วยครับก็ลองดูเช็คตรวจสอบให้ละเอียดดูนะครับว่าใช้งานมาขนาดไหน มีจุดบกพร่องไหมอะไรไหมนะครับอย่างตัวนี้เครื่องยนต์ยังโอเคนะครับใหม่มากนะครับศูนย์หมดเลยเพราะนั้นศูนย์นะครับก็เป็น อีกหนึ่งคันนะครับที่มีการสอบถามมาเข้ามานะครับสำหรับ Vios ตัวนี้ สำหรับอีกหนึ่งคันนะครับคันสุดท้ายเลยก็คือ Toyota นะครับ Hilux นะครับในโฉมของตัว Smart Cab Prerunner นะครับคันนี้ปี 2017 ราคานะครับจากเดิม 503,000นะครับปรับให้นะครับเหลือแค่ 490,000 ไม่ถึง 500,000 ซึ่ง มากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ ท้องตลาดทั่วไปนะครับสำหรับคันนี้ ดูฮะยังดูใหม่นะครับภายนอกดูสวยมากๆนะครับ เรียกว่านะครับเกือบจะเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากปีค่อนข้างใหม่เป็นปี 2017 นะครับค่อนข้างสวยเนาะเป็นตัว E เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ ภายนอกดูดีมากๆนะครับครบๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ ภายในนะครับตามนี้เลยนะครับรถใช้งานมาแค่ 40,000 โลนะครับ 40,000 กว่าๆไม่ถึง 50,000 นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เจ้าของอยากจะแบบตัดราคาแล้วนะครับเนื่องจากว่ามัน ต้นทุนมันสูงนะครับและอีกอย่างสถานการณ์ประมาณนี้นะครับก็เข้าใจเขาแหละนะครับสำหรับเจ้าของเนาะก็อยากจะปล่อยแล้วเหมือนกันประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างสวยนะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่า ได้ปีใหม่นะครับแล้วก็สภาพยังคงความเดิมโรงงานก็ว่าได้นะครับเหมือนรถออกใหม่เลยประมาณนั้นเนาะคอนโซลสวยนะครับประตูไม่มีตำหนินะคันนี้จากที่ผมเช็คอย่างละเอียดแล้วครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับด้านหลังดูครับครบๆค่อนข้างสวยนะครับเบาะคู่หน้า ดูดีนะครับ ฟังก์ชันพวงมาลัยก็อย่างนี้เลยนะครับมาครบเลยนะครับโอ้โหวิ่งน้อยด้วยนะครับประมาณ 40,000 กว่าโลเองค่อนข้างสวยช่วงล่างก็สวยมากนะครับสำหรับคันนี้ ตัว Smart Cab นะครับยังปิดเปิดดีนะครับเรียกว่าไม่มีตำหนิเลยนะครับดูนะฮะปิดเปิดได้สนิทมากๆนะครับแล้วดูค่อนข้างสวยเลยราคาประมาณนี้ถือว่าถ้าเปรียบเทียบนะครับกับราคาท้องตลาดทั่วไปค่อนข้างถูกกว่าพอสมควรนะครับหลังจากที่เขาตัดราคาลงมาขนาดนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับดูสวยมากๆนะครับ ขั้นบันไดนะครับตัวเหยียบนะครับก็ยังดูดีนะครับสีไม่มีถลอกเลยนะครับดูเนื้อสีนะครับทางด้าน ขอบนี้นะครับ นี่นะฮะ สวยมากนะครับ เรียกว่าเกือบจะ โอ้โหใหม่ป้ายแดงก็ว่าได้นะครับสำหรับรถปี 2016 เอ้ยปี 2017 นะครับ นี่ฮะขั้นบันไดเหยียบก็จะประมาณนี้เลย โอ้โห ดูดีครับดูดี ด้านโช้คนะครับช่วงล่างผมไม่ได้ลองขับนะต้องออกตัวก่อนนะครับแต่ว่า จากที่กดดูนะครับแล้วก็ประเมินจากสายตานะครับตามสภาพก็ถือว่าค่อนข้างผ่านเลยนะครับยางยังได้ใหม่ๆเลยนะครับทั้ง4เส้นซีรีส์เดียวกันหมดเลยนะครับแม็กเดิมโรงงานเนาะสำหรับตรงนี้ทางด้านแหนบนะครับโช้คหลังแล้วก็พวกเพลาขับต่างๆนะครับยางอะไหล่นะครับดูดิฮะ ดอกยางยังคมอยู่เลยนะครับดูสวยมากนะครับสำหรับ ช่วงล่างนะครับคันนี้อย่างที่บอกนะครับเนื่องจากว่าเป็นรถปีค่อนข้างใหม่นะ2017นะครับท่อไอเสียพักแคทยังอยู่หมดเลยนะครับเหลืออีกหนึ่งส่วนนะครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับเครื่องยนต์ด้านหน้านะครับว่าความใช้งานประมาณไหนแล้วก็เดิมประมาณไหนครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ซุ้มห้องเครื่องนะครับ จากที่ดูเลยนะครับทุกอย่างเดิมโรงงานหมดมาร์กยังอยู่ครบนะครับไม่มีตำหนิอะไรสักอย่างเลยนะครับดูดิฮะ โอ้โหค่อนข้างที่จะเดิมและใหม่มากนะครับเครื่องยนต์นะครับน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับ โอ้โหสวยจัดเลยคันนี้แคทเคิร์ดยังอยู่ครบนะครับ ไม่หายไปไหนนะครับคานหน้าทุกอย่าง mark ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับหลายๆจุดนะครับเนี่ยฮะ ทุกอย่างนะครับท่อทางเดินคานหน้าเดิมโรงงานหม้อนงหม้อน้ำเดิมหมด นะครับไฟหน้าเดิมหมด ไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับ ดูฮะสวยมากนะคันนี้ ถือว่าไม่ได้เห็นนานมากนะครับสำหรับรถปีใหม่ๆแล้วก็ สภาพแบบพร้อมใช้งานขนาดนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมีการปรับราคาลงมาแล้วอย่างที่บอกไปนะครับจากประมาณ 503,000 504,000 เนาะ 502,000 แถวๆนั้นนะครับก็ปรับลงมาเหลือ 490,000 นะครับไม่ถึง 500,000 นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่มองหารถมือ2ปีใหม่ๆเอาไว้ใช้งานนะครับเนื่องจากแบรนด์ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำด้วยนะครับมีการปรับราคาลงมาแล้วทางช่องมองนะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับหลังจากที่ว่าปรับราคาลงมาแล้วครับเนื่องจากภายนอกนะครับเดิมมากสีภายนอกนะครับภายในใหม่เดิมช่วงล่างเบรกยางโช้คครบนะครับเครื่องยนต์ดูดีนะครับก็เป็นคันสุดท้ายนะสำหรับคลิปนี้ส่วนคันอื่นๆนะครับถ้าใครยัง สงสัยนะครับติดใจเรื่องราคายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรของเจ้าของ ร้านเอาไว้ให้นะครับลองพูดคุยดิวตรงได้เลยนะครับจะได้สะดวกเนาะตกลงกันง่ายๆนะครับประมาณนั้นยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ทำการรีวิวให้ตามคำขอแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นราคานะครับแล้วก็ตัวรถนะครับครบถ้วนไม่ครบถ้วนยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่องด้วยนะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะไปรีวิวลักษณะแบบนี้อีกนะครับที่เขามีการปรับลดราคาประมาณอย่างนี้นะครับมันจะได้เป็นประโยชน์นะครับกับผู้ซื้อแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้ขายนะครับผู้ขายก็จะได้ขายได้ด้วยเนาะในยุคสถานการณ์อย่างนี้นะครับและผู้ซื้อนะครับก็ได้ผลประโยชน์ไปนะครับเนื่องจากว่ามีการรีวิวให้ดูก่อนเบื้องต้นนะครับแล้วก็มีการปรับลดราคามาประมาณนั้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ